เปลี่ยนบรรยากาศกันมั่งนะครับมาแล่เรื่องดีๆแต่ว่าตอนนี้การท่องเที่ยวไทยเราก็ได้รับการยอมรับกันเรื่อยๆนะ
อืมค่ะ
ล่าสุดนะครับทางสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวภูเก็ตก็ได้จับมือกับอบจ.ภูเก็ตนำผู้ประกอบการโรดโชว์นะครับไปส่งเสริมการท่องเที่ยวในงาน Phuket Roadshow to Vietnam 2024ครับแล้วก็เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวตลาดเวียดนามนี้เข้ามาภูเก็ตคิดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 12% ด้วยครับ ในระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับทางสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตภายใต้การสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเทวานำโดยนายธเนศตันติพิริยกิจนายกสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต รองปลัดอบจ.ภูเก็ตสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมผู้ประกอบการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตจำนวน 20 รายก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับโดยกิจกรรมโรดโชว์นี้นะครับงาน Phuket Roadshow to Vietnam 2024 การจัดขึ้นที่สองเมืองใหญ่ของประเทศเวียดนามนะครับก็คือนครโฮจิมินห์และก็กรุงฮานอยโดยจัดขึ้น เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวกิจกรรมท่องเที่ยวและก็สินค้าใหม่ๆของภูเก็ตให้เป็นที่รู้จักของคนเวียดนามมากขึ้นและก็เป็นการดึงนักท่องเที่ยวจากเวียดนามให้มาเที่ยวภูเก็ตเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยลั่งพบว่า นักท่องเที่ยวเวียดนามนี้เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยและปี 2023 มากกว่า 1 ล้านคน ซึ่งในจำนวนนี้ก็พบว่าเดินทางเข้ามาในภูเก็ตไม่มากนักนะครับ
อืมค่ะนายกสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตก็บอกว่าการมาโรดโชว์ในครั้งนี้คาดหวังว่ามีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 12% นะคะหรือประมาณ 150,000 คน 150,000 คนนะ
ครับ
จากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยซึ่งขณะนี้ก็พบว่านักท่องเที่ยวเวียดนามเดินทางเข้ามาภูเก็ตประมาณ 8% เท่านั้นเองค่ะของจำนวนนักท่องเที่ยวเวียดนามที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยด้านผู้ประกอบการก็อยากให้ทางรัฐบาลแล้วก็ทางเอกอัครราชทูตช่วยผลักดันเรื่องของการเปิดให้มีเส้นทางบินตรงจากฮานอยมายังภูเก็ตด้วยซึ่งในส่วนของโฮจิมินห์มีการเปิดเส้นทางบินตรงมาภูเก็ตอยู่แล้วค่ะแต่ถ้ามีการบินตรงทั้งสองเมืองก็จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวในตลาดเวียดนามได้เป็นอย่างดีและขอบคุณทางสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตและอบจ.ภูเก็ตค่ะที่ทำให้เกิดงานดีๆขึ้นซึ่งการจัดโรดโชว์ในครั้งนี้เป็นการช่วยประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวของภูเก็ตให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นแล้วก็ยังเป็นการตอกย้ำให้คนเวียดนามคิดถึงภูเก็ตและเดินทางกลับมายังภูเก็ตมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
ครับผมจริงๆว่างนี้คนไทยเราก็ไปเที่ยวเวียดนามกันเยอะนะเพราะว่าอยู่แค่ค่าท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับที่นี่ก็เราไปเที่ยวแล้วก็ชวนเขามาเที่ยวสลับพลัดกันไหม
อืม อืม
<laughs> แวะมาภาคใต้บ้านเรากันนะครับ
ยังอยู่ใน